เป็นทุนเต็มจำนวน เปิดรับช่วงประมาณตุลาคมไปจนถึงมกราคม ใครที่ได้ทุนนี้ไปก็คือถือว่าแบบเก่งมาก คุณคือ the one เราอยู่ใน rank 25 นะทุกคน เออ แต่แน่นอนอยู่แล้วว่ามันไม่มีใครสละสิทธิ์อยู่แล้วปะทุนแบบเนี้ย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Pheuan Ying นะคะ Pheuan Ying รีวิวในวันนี้เราจะมารีวิวประสบการณ์สมัครทุน Erasmus Mundus กันค่ะ ต้องขอ disclaimer ตัวใหญ่ๆก่อนว่าทุนเนี้ยหญิงไม่ได้รับทุนนะ แต่ว่าคือหญิงอะได้ offer คือเราอะผ่านกระบวนการในการแบบยื่นใบสมัครต่างๆ กระบวนการสอบสัมภาษณ์แล้ว แต่ว่าด้วยความที่ rank เราเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบถึงขั้นกับคนที่เขาให้ทุนฟรีให้เปล่า แต่ว่าเราก็อยู่ในขั้นที่แบบว่าอ่ะไปเรียนได้แต่ต้องจ่ายเองอะไรอย่างนี้ แต่ว่าก็ถือว่าอยากจะทำคลิปนี้ขึ้นมา เพราะว่าทุนนี้มันดีจริงๆทุกคน แล้วก็อยากให้คนไทยรู้จักมากขึ้น แล้วก็อยากให้คนที่แบบอยากไปเรียนที่ยุโรปอะไรเงี้ยรู้จักเนาะ ก่อนอื่นเราต้องทำความรู้จักกันก่อนว่าทุน Erasmus Mundus คืออะไร แน่นอนว่ามันคือทุนสนับสนุนการไปเรียนต่อป.โทที่สหภาพยุโรปเนาะ แต่สิ่งที่มันเป็นข้อดีอ่ะก็คือในแต่ละโปรแกรมที่เราสมัครอ่ะอย่างน้อยที่สุดอ่ะคือเราจะต้องเรียนอย่างน้อย 2 ประเทศ ซึ่งโปรแกรมเนี่ยมันจะเป็นโปรแกรมที่เขา co กันระหว่างมหาลัยในแต่ละประเทศ แล้วเขาก็สร้างโปรแกรมนี้ขึ้นมาเพราะฉะนั้นการไปเรียนเนี่ยตลอดระยะเวลาประมาณ 2 ปีที่เราไปเรียนอะอย่างน้อยอะคือเราต้องไปเรียน 2 ประเทศแล้ว อันเนี้ยก็คือเป็นข้อดีและข้อแตกต่างของทุนนี้นะ แล้วนอกจากนี้แล้วสาขาที่ทุนเขาให้อ่ะก็ค่อนข้างมีความหลากหลายเนาะทุกคน ปัจจุบันนี้เขามีโปรแกรมให้เราสมัครทั้งหมด 193 โปรแกรมนะทุกคน ซึ่งก็มีหลากหลายสาขาเลยไม่ว่าจะเป็นพวกวิทย์สุขภาพวิทยาศาสตร์ engineer ต่างๆ แล้วก็อย่างเราสายสังคมใช่ปะก็สมัครได้นะทุกคนไม่ว่าจะเป็นแบบการท่องเที่ยว เศรษฐศาสตร์ รัฐศาสตร์ สังคมศึกษา หรือแม้กระทั่งศิลปะก็มีทุนให้นะทุกคน เพราะฉะนั้นทุนนี้ถือว่าเป็นทุนที่ดีมากๆเลย นอกจากสาขาที่หลากหลายแล้วอะทุกคนข้อดีของทุนนี้คือเป็นทุนเต็มจำนวนนะ ก็ไม่ว่าจะเป็นค่าเดินทาง ค่าการเปลี่ยนประเทศระหว่างที่เราเรียนอยู่ ค่าเรียน ค่าใช้จ่ายรายเดือนก็มีให้ ซึ่งเขาก็จะให้ประมาณสัก 1,000 ยูโรเนาะต่อเดือน ซึ่งก็แบบไม่ได้น้อยนะทุกคนบริหารจัดการได้ มีค่าแบบพวก ประกันสุขภาพอะไรเงี้ย คือค่อนข้างองค์รวมทุกอย่าง คือเขาจ่ายให้เราทุกอย่าง ถือว่าเป็นทุนที่ดีที่สุดที่เราเห็นมา เพราะว่าอะไรรู้ปะ นอกจากที่เขาจะจ่ายอะไรให้เราทุกอย่างแล้วอะยังไม่มีข้อผูกมัดอีกทุกคน อย่างทุน ADB ที่เราเคยได้ที่เราเคยรีวิวนะ เดี๋ยวเราขึ้นคลิปไว้ตรงนี้ อย่างทุนนั้นอะคือเขายังมี requirement ว่าให้เรากลับมาทำงานที่ไทยใช่ปะอย่างน้อย 2 เท่า แต่ทุนเนี้ยทุน Erasmus Mundus คือถ้าได้ทุนหลังจากนั้นจะไปทำงานที่ไหนก็ได้ ไม่ได้มีข้อผูกมัด ไม่ได้มีเงื่อนไขอะไรเลย อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีของทุนนี้นะ ต่อไปคิดว่าทุกคนคงสนใจแล้วคุณสมบัติคืออะไรบ้างเนาะ คุณสมบัติเนี่ยจริงๆมันผันแปรไปตามโปรแกรมที่เราจะสมัคร แต่หลักๆเนี่ยคือมี 2 ข้อด้วยกันก็คือ คุณเนี่ยต้องมีวุฒิการศึกษาปริญญาตรีแล้ว แล้วก็ข้อที่ 2 ก็คืออยู่ใน list ของ country ที่แบบเขาให้ทุนถูกปะซึ่งส่วนใหญ่ไทยก็มี แต่ว่าบางโปรแกรมอาจจะไม่มีไทยอาจจะต้องเช็คดีๆด้วย แล้วนอกจากนี้แล้วอะเอกสารในการสมัครอะก็ค่อนข้างที่จะแบบคล้ายๆกับการสมัครไปเรียนต่อต่างประเทศทั่วไปเลยนะ คือเขาก็จะมีเขาเรียกอะไรเอกสารทั่วไปที่เขา require เนาะไม่ว่าจะเป็นพวกแบบ transcript diploma ต่างๆ มี CV เราต้องทำ CV ซึ่งเป็น CV ในแบบฟอร์มของ Europass นะเดี๋ยวเราลงลิงก์ไว้ให้เผื่อใครสนใจไปทำ CV ในแบบฟอร์มนั้น มีrecommendation 2 คน แต่ว่ามีบางโปรแกรมที่เราสมัครไป 3 คนเหมือนกัน แล้วก็นอกจากนี้แล้วก็จะต้องมีแบบพวกmotivation letter เนาะซึ่งแต่ละโปรแกรมอะก็เขียนต่างกันนะทุกคนไม่ใช่ว่าเขียนแค่ใบเดียวแล้วส่งไปหลายโปรแกรมได้ ก็อันเนี้ยก็จะเป็นฟอร์มคร่าวๆ แล้วนอกจากนี้ก็ยังต้องมีผล IELTS อีกนะอันนี้ก็จะเป็นเอกสารคร่าวๆที่ใช้สำหรับการยื่นรอบแรก ซึ่งตอนนี้นะทุกคนก็ยังเชื่อว่าทุกคนยังมีเวลาในการเตรียมตัว เพราะว่าการเปิดรับสมัครของทุนนี้มันจะเปิดรับช่วงประมาณตุลาคมไปจนถึงมกราคมเนาะ อันนี้ก็จะเป็นช่วงที่เรายื่นแอปพลิเคชัน หลักการในการสมัครนะทุกคนก็คือเราจะมีลิงก์ข้างล่างให้ ซึ่งถือว่าเป็นแคตตาล็อกว่าทุน Erasmus เนี่ยเขาให้กับโปรแกรมไหนบ้าง ที่เราบอกไปเบื้องต้นเนาะที่มี 193 โปรแกรม ให้ทุกคนไปเลือกช้อปปิ้งนะ ไปเลือกตามแคตตาล็อกว่าหัวข้อปริญญาโทหรือว่าหลักสูตรไหนที่เราชอบเราสนใจ เราก็ไปเลือกตรงนั้น แล้วในแต่ละแคตตาล็อกอ่ะเขาก็จะมีลิงก์เข้าไปสู่โปรแกรมนั้น แล้วหลังจากนั้นอ่ะเราก็ไปศึกษารายละเอียดในการสมัคร เพราะว่าการสมัครเนี่ยเราจะต้องสมัครโดยตรงกับโปรแกรมนั้นๆ ซึ่ง requirement ของแต่ละโปรแกรมก็จะต่างกันเนาะ ต่อไปก็จะเป็นการรีวิวประสบการณ์ของตัวหญิงเองนะ ต้องขอบอก background ก่อนว่าเบื้องต้นเนี่ยเราจบป.ตรีเศรษฐศาสตร์มา แล้วก็ทำงานในวงการนี้แหละ เพราะฉะนั้นเราก็เลยสนใจไปเรียนต่อทางด้านเศรษฐศาสตร์ โดยในปีที่แล้วอ่ะเราสมัครไปทั้งหมด 3 โปรแกรมด้วยกัน ซึ่งเราแนะนำว่าใครที่สนใจเนี่ยแนะนำว่าให้สมัครไม่เกิน 3 โปรแกรมนะทุกคน คือทุน Erasmus อ่ะเขาไม่ได้มีการจำกัดหรอกว่าเราสมัครได้แบบมากสุดกี่โปรแกรม แต่ว่าคือเขาก็จะถามอะเนาะว่าเราสมัครโปรแกรมอื่นไหม แล้วเขาก็คือยิ่งเรามีสมัครทุนอื่นเยอะอะเขาก็ยิ่งมีคำถามเยอะอะไรอย่างนี้ ก็เลยคิดว่า 3 โปรแกรมเนี่ยถือว่าเป็นโปรแกรมที่โอเคแล้ว อย่างส่วนตัวหญิงอะหญิงสมัครไปทั้งหมด 3 โปรแกรม ซึ่ง 3 โปรแกรมทั้งหมดเนี่ยก็จะมีโปรแกรมที่ชื่อว่า Economics Policy for Global Transition มี The Master Economics of Globalization and European Integration แล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของ Global Development Policy ซึ่งจะเห็นได้เลยว่าทั้ง 3 โปรแกรมเนี่ย มันจะออกแนวเป็นทาง Economic Policy ทั้งหมด ซึ่งเราก็สามารถอธิบายได้เนาะว่าทำไมเราถึงสมัครทั้ง 3 โปรแกรมนี้ ซึ่งทั้ง 3 โปรแกรมนี้เราก็ยื่นใบสมัครเนาะ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นใบสมัครที่เราพูดไปก่อนหน้า แล้วก็เปลี่ยน motivation letter ให้มันมีความ specific มากขึ้นว่าเราอยากไปเรียนเพราะอะไร เรา contribute อะไรได้บ้าง แล้วกับlong term medium term ของเราเนี่ยคืออะไรในการที่แบบเราจะไปเรียนที่นู่นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งการเขียน motivation letter อ่ะยิ่งเขียน specific ได้มากแค่ไหนอ่ะยิ่งทำให้เขารู้ว่าเราสนใจ อย่างแบบยกตัวอย่างโปรแกรม Economic Policy for Global Transition ใน motivation letter ของเราอะเราเขียนเลยว่าเราจะไปเรียน major นี้ เราสนใจ subject นี้ เราสนใจprofessor คนนี้อะไรเงี้ย คือแบบเขาจะได้รู้ว่าเรา research มา เออ นั่นแหละ เราก็เลยคิดว่าเนี่ย ตัวเลข 3 โปรแกรมก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ดีแล้วนะทุกคน ทั้ง 3 โปรแกรมของเราเนี้ย นอกจาก basic requirement ที่เราบอกไปอ่ะ เขาก็จะมี require ว่าตอนป.ตรีเราจะต้องมีหน่วยกิตที่เรียนไม่ว่าจะเป็น macro หรือ micro economics เนี่ยเท่าไหร่ แล้วก็เขาก็ให้เรากรอก แล้วก็ให้แบบโชว์ transcript ให้เขาว่า เอ้ย เรามีหน่วยกิตจริง ๆ นะ อันเนี้ยก็คือเป็น requirement ที่เสริมออกมา เพราะฉะนั้น สมัครตามความสนใจนะทุกคนว่าแบบตัวเองสนใจด้านไหน เขาอาจจะมี requirement มากขึ้น พอหลังจากนั้นเราก็ใช้ช่วงเวลาสมัครตั้งแต่ตุลาไปจนถึงเดือนมกราคมอ่ะเราก็ submit ทุกอย่างเนาะในโปรแกรมของเขา บางโปรแกรมไม่มีค่าสมัครนะทุกคน แต่บางโปรแกรมก็มีค่าสมัครเหมือนกัน ก็คือขึ้นอยู่แล้วแต่โปรแกรม อย่างที่เราสมัครมี 2 โปรแกรมที่ฟรี อีกโปรแกรมหนึ่งก็คือต้องจ่ายค่าสมัครประมาณแบบ 3,000 บาท อ่ะ ก็คือไม่เยอะแล้วก็ไม่น้อย ก็คือเป็นราคาปกติของการสมัครเรียนต่างประเทศนะ แล้วพอเราสมัครเสร็จปุ๊บมกราใช่ปะช่วงประมาณเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยเขาก็จะส่งเมลมาแล้วว่า เอ้ยเราผ่าน shortlist แล้วนะ แบบเดี๋ยวจะขอนัดหมายสอบสัมภาษณ์ ซึ่งสอบสัมภาษณ์ทั้ง 3 โปรแกรมอ่ะก็คือเป็นในเดือนมีนาคมนะทุกคน ซึ่งในการสอบสัมภาษณ์อ่ะมันใช้เวลาไม่ได้เยอะ หรือว่าบางโปรแกรมอาจจะเยอะ บางโปรแกรมอาจจะน้อย เออ ก็คือขึ้นอยู่แล้วแต่โปรแกรมนะทุกคน คำถามในการสัมภาษณ์ทุนของเราอะอย่างมีบางทุนเนี้ย คือเขาอะเป็นต้องการคน research จ๋าจ๋าเลย คือเขาก็แบบจะถามเราเลยว่าแบบเราสนใจเรื่องอะไร แล้วถ้าแบบเราได้เข้าไปเรียนแล้วเราสนใจหัวข้อวิจัยเรื่องอะไร หรือว่าบางทุนเนี่ยก็แบบถามเราเกี่ยวกับความรู้basic เกี่ยวกับ econ อะไรเงี้ย ว่าแบบอย่างเช่น public goods คืออะไร externality คืออะไรอะไรเงี้ย คือก็จะเป็นการแบบ chit chat ทั่วไป เออ หลักๆอ่ะ คือเขาก็จะถาม based on motivation letter ที่เราเขียนไปนั่นแหละ แล้วก็ถามคำถามความรู้ทั่วไป และด้วยความที่ทุนนี้มันแข่งขันกันค่อนข้างสูงเนาะ เพราะว่า benefit มันก็มีค่อนข้างเยอะ อ่ะ สิ่งหนึ่งที่ถ้าเราย้อนเวลากลับไปได้อะแล้วเราจะเตรียมตัวได้มากมากขึ้นเนาะในเรื่องของรอบการสอบสัมภาษณ์อะก็คือ 1 การฟอร์มไอเดียของเราให้มันครบจริงๆว่า research ที่เราอยากทำคืออะไร เออ เราทำเสร็จปุ๊บความรู้ที่เราอยากได้เนี่ย หลังจากนั้นมันมีประโยชน์กับหน้างานเรายังไง หลังจากที่เราจบไปแล้ว plan ของเราคืออะไร คือแบบให้คิดเรื่องนี้มาให้แบบรอบคอบให้มากที่สุดเนาะ แล้วก็หลังจากนั้นก้อนที่ 2 ก็คือ เราควรจะไปทวนความรู้basic ด้าน econ แล้วบางทีอะเราเรียนเป็นภาษาไทยใช่ปะเวลามันตอบเป็นภาษาอังกฤษเงี้ย ก็คือมีความติดขัดเล็กน้อย เราคิดว่าถ้าเราย้อนเวลากลับไปได้ เราไปเรียนรู้basic econ นิดหน่อย เราก็จะตอบให้มันคล่องขึ้นมั่นใจมากขึ้นอะไรเงี้ย ก็อาจจะช่วยเราได้นะ แล้วพอหลังจากนั้นเราสัมภาษณ์ไปเดือนมีนา สักประมาณเดือนพฤษภาคมอ่ะเขาก็จะแจ้งผลให้เราแล้วล่ะว่าเราได้หรือไม่ได้ แต่ด้วยความที่ ทุนนี้เนาะมันค่อนข้างที่จะแบบแข่งขันกันสูง เพราะฉะนั้นใครที่ได้ทุนนี้ไปก็คือถือว่าแบบเก่งมากคุณคือ the one นะ ใครเคยไป ใครเคยได้ทุนนี้หรือว่าสนใจทุนนี้ก็คือคอมเมนต์มาได้นะ แล้วก็แชร์ tips ของตัวเองได้นะ ถามว่ามัน competitive ขนาดไหน ก็คืออย่างมีทุนหนึ่งที่เราสมัครไปก็คือของMaster Economics of Globalization ทุนเนี้ยในรอบ application อ่ะมีคนสมัครทั้งหมด 915 คน เออ แล้วเขาก็ shortlist ออกมาเหลือสักประมาณแบบ 50-60 คน ในการไปสอบสัมภาษณ์ จะเห็นได้เลยว่า เนี่ยก็คือเหตุผลหนึ่งทำไมเราสอบสัมภาษณ์ได้ไม่นาน เพราะว่าเขาต้องสอบสัมภาษณ์เยอะมาก แล้วหลังจากนั้นอ่ะเขาก็จะ shortlist 50-60 คนเนี่ยที่มาสัมภาษณ์อ่ะ ให้เหลือแค่ไม่ถึง 20 คนทุกคน เพราะฉะนั้นก็ถือว่าทุนนี้มันค่อนข้างที่จะแบบ competitive อยู่นะทุกคน แต่ทุกคนทำได้ อย่างเราเนี้ย เราอยู่ใน rank 25 นะทุกคน เออ แต่แน่นอนอยู่แล้วว่ามันไม่มีใครสละสิทธิ์อยู่แล้วปะทุนแบบเนี้ย เออ เราก็เลยแบบว่า ไม่เป็นไร เดี๋ยวเผื่อไว้ในอนาคตมีความพร้อมมากกว่านี้ เราก็จะมาสมัครอีก เพราะว่าข้อดีของทุนนี้อีกอย่างหนึ่งคือ ไม่มีการจำกัดอายุจ้ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นการรีวิวการสมัครทุน Erasmus Mundus ของตัวหญิงเองนะ อยากรู้คำถามอะไรเพิ่มเติมหรือว่ามีข้อแนะนำอะไรให้กับหญิงนะ ก็คอมเมนต์มาได้ข้างล่างวิดีโอนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ ขอบคุณมากนะคะ